โอ้ยเดยนางเดนางห,อหา้อยไหลล้นไหลคนไหลมักหอยไหลล้นไหลคนไหลมักแต่คอยคักในใจแท้ๆก็อหอยจูบอยู่นองจึงเอาน้องมาซอยกันงมจึงเอาน้องมาซอยกันงมมันจึงมีอารมณ์หาก,กันในน้ำหัวยุ่มยามงมหอยเคียงคู่หัวยุ่มยามงมห้อยเคียงคู่บอกคักนั่งอีกพร้อมสายตาจ้องใส่กันแขนอันตันขันใส่นั่งห้อย แขนอันตั้นขันใส่นั่งห้อยแด่มาเต็มกับมือหมอบให้นางเอาไว้ใจของอายยังเป็นโสดอยู่ใจของอ้าย,ยังเป็นสดอยู่จริงอยากสูวนอย่าสูงกบหอยนันใส่กันงมหอยแล้วให้ขึ้นสู่เถียงหน้าล่างหอยมาดีๆสิต่อยหอยทั้งกุนน้าม,มนให้เจ้าตำเข้าเบื่อเอาพริกเกลือเครื่องปรุงลงไปข้างมหไวไวางมอหไวไวอ้อให้ปดไวไวข้างหม้อให้ปดไปไวไอต่อยกลนหอยแล้วสิเอามันลง สบายดีสบายดีสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีมื้อนี้ก็ยินดีตอนรับเข้าสู่ช่องสาวลำพอนเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเอยโดยน้องมาพบมาพอสาวลำพอนในมื้อน,นี้ <estão S 1> น้องพี่น้องก่อนกะเดินทางมาทางหมู่บ้านของแม,นงม่ <ๆ fi S 1> น้องมวยเพื่อนพี่น้องเอโดยมื้อนี้ก็มาห่วมยินดีกับ่าครอบครัวของลุง,งน้อยนาะพี่ <contextual Morocco. S 1> น้องมื้อนี้ทางครอบครัวของลุงน้อยเพื่อนกะขึ้นเฮื่อนไม่พี่น้องเอยมื้อนี้ก็มาคำคุณนเพื่อนพี่น้องเนาะ โดยป้าพี่น้องเอ๋สาวลำพณ์กับสิาพาพม่พี่น้องไปบึงบรรยากาศน้ากันเนาะโดยว่าสิคือคืนสนุกตอนนี้สาวลำพรกับมาหอดโมบ้านของแม่น้องม้อยเพิ่นแล้วน้องพี่น้องมากะเห็นอาเรื่อนของลุงหน่อยก่อนเลยเนาะอยู่ในโมบ้านของแม่น้องม้อยเมื่อนี้กับสิมาห่วมยินดีกับลุงหน่อยเพิินพี่น้องเลยสาวลำพณกับไอเมื่อนี้เดินทางมาคนเดียวเนะวาะเพราะว่าบ่าวพมีเพิินมาหอดก่อนแล้วพี่น้อง กะสีย่างเขาไปหาเพื่อนก่อนเนาะว่าอยู่ข้างในมีไผ่แดงพี่น้องเลยคือว่ามากอ่ะอ่าคือว่าเงียบแท้นน้อเนาะแขี่คนไปใส่เบิดแล้วก็โบโฮพี่น้องเพราะว่าสัมพักับสีมาสไว้เนี่ยเด้อพี่น้องเลยเพราะว่าอ่ามือเช้านี่กะค่าเรียกหน่อยนึงเนาะแล้วก็ไปเวทอ่าตลาดเน่ซื้อเครื่องซื้อของอ่าไปมอบให้หลายๆครอบครัวพี่น้องเลยก็เลยว่ามาซาดนลยนิดนึงเนาะ ตอนนี้กับพอดีประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงกลัวๆแล้วพี่น้องเอง่ปพี่น้องจังใดกับเขาไปหาเพ่อนน้ำกัน,น,น,นคือเงียบแท่นออสบายดีเด้อโดยสบายดีโอ้ลูกสาวลูกน้อยโบนี่โดยลูกสาวผู้หลาบบ โดยสบายดีป้าว้าวมาทางนี้ก่อนพี่น้องเลยสบายดีโดยสบายดีบ่พามีเด้อเนาะนอนอยู่กินหอดสารลำพอนพี่น้องเอ้ยอเอาเรียนบย่เป็นบอยมายน FC เนาะเอฟซีเหมือนกับกินหอดสารลำพอนพี่น้องเอ้ยโดยจักมือเกาะบอดีเห็นกันสองมือบอ่เนาะสองมือ,อได้บ่น้้อองเอยโดยเมนประมาณสองมือ,อพี่น้องเอ้ยมอนมาสิมาอยู่พี่บ่เมนคอยว่าสิมานอนเฮือนลุงน้อยเลยมานอนเฮือนใหม่เมน เอามาเผื่อ,อเอจ้า,<อ>จาได้นี่ปลุกสภาพพี่น้องเลยโบได้อาบนา้ำแต่าอ้าวคือบ่อาบข่อยมาแต่เช้าแล้วโบได้อาบมาอุ่นน้ำกระปุ้นอลไรกัมาอ,อ,อันนั่นยังกาเห็ดราบลาบๆๆๆสักซีอ๋อแสดงว่ามา,ปาเป็นพ่อครัวตัวนี้โด<ล>ยซอยกันพี่น้องหลายคนอยู่พี่น้องรตีพร้อมเนาะก็เห็ดซอยกันแล้วก็ทีมงานอ่าเบาพัดแล้วก็แม่น้องมวยอ๋อแสดงว่ามือเช้านี่ฮะไล่คนมาอบอุ่นเนาะ โดยมาคำคูนน้ำเพลินเป็ดมงเมื่อคืนนี้นะอือโดยม,มีหลาบมูอลไรกับมีกระปุ่นมะปราเนาะกระปุ่น,อ,น,น,อ,นอ่ะหมื่นหนึ่งสาวลำพรเลยอ่าเอฟซีแม่แม่ป้าลุงก็คือสีคิทฮอตอ่นานเปล่าพมีกับสาวลำพรเนาะพี่น้องโดยแม่ซคิทฮอตกันอยู่บ่คอมเมนต์มาในเดอ้อพี่น้องโดยโดยบ่ได้ไปนำการสองมือเนาะพี่น้องเอฟซีเพนวาอ่าพอมีพอท่านหนึ่งพี่น้องเอฟซีพันแท้เลย กินโบไรนอนโบลับกันโบไ้เบิ่งกบบระเป๋าพามีกับสาวํำพอนนี่เมนบอกโดยออันก็เลยบอกคนนะอันบังมือก็ไปนหนกันหรือพอเด้อว่ากินข้าวกินน้ำแน่ก็เลยบอกคนประมาณนี้นะโดย,โดยอันนี้คือเพื่อนทรงหาสแบบส่วนตัวเลยบอกคอมเมนต์ันนะเป็นซิคอมเมน อันช่วงนี้บบเห็นเบลพมีกับสาวลำพอนไปนาการในพิ่นสีว่าชุมเ้านักิดกันเมนในคอมเมนต์่อยก็มีคือกันเ่นกับว่าพิดกันบลูเป็นหยังคือบบไปนํากันประมาณนี้นะโดยคือบางเถื่อเข้ามาเนาะคือมาเฮื่อนลุงน้อยนี่นะกะสีไหลบนไปเยี่ยมยามเนาะบางเถื่อกับเบพมี่กับิีเขาเฮือนของอันลุงน้อยก่อนสินะสาวลำพอนกัจะไปเฮื่อนของบ่พัดหรือว่า อันไปทางอันเฮือนของแม่น้องมวยสินะโดยสดเลยพี่น้องเอ้ยไปมือโบได้น้ำมันแพงอีหลีโลเนาะโดยมิลกรตกแห้งพี่น้องเอ้ยจังไรกะฝากมีเด้อไอหมักหอยจุกพี่น้องเอ้ยจังไรคือบนจวดบนเกลยดแต่สารพอลเลยเนาะเป็นังโดยคอยกระฟังให้อยู่เมื่อคืนนี่ก็ได้ประมาณสี่หาชิฟหอบนี่มาจักเบิดคืนเลยโดยเอฟซีเนาะพอรหักไม่หัก ไอซีพันแเท้พี่สาวพี่ชายเนาะพี่น้องต่างชาติหรือว่าต่างประเทศกะเขาไปปั่นยอดวิวให้ในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าทอามี่่องยูทู e กะไปว่าให้ก็ได้เนาะสารพรน่นเน้นยเมาเบ่งเน้นสวยสนับสนุนในเด้อพี่น้องเอ้ยฟังจบแล้วกะฟังขึ้นอีกเนาะโดยแล้วก็มีอันพอทานหนึ่งเนาะพี่น้องอ่าเพื่อนก็ให้เหตเพลงเลยอ่าลงหมักรุ่นเอื้อยพี่น้องเนาะลงมักรุ่นเอื้อย อาจเป็นลํำเพืเินด้วยพี่น้องเดอเนอะผลง,งานเพลงสุดใหม่สิออกมาคือเพื่อนกะอันพห่คนฝากเงินมาเนาะพี่น้องในเฮาเห็ดเพลง<ด>เพลงหนึงอ่าลงมักรุ่นเอื้อโดยแต่ว่าเพลงนี้แตงคือแล้วบหรอยังเพลงนี่นี่ประมาณวันจันทร์เิ่านอะอ๋อคือหักกระเริมเนาะหักกระเริม,ม,มแตงโดยม,มักรุนเอื้อยหรือว่าลงหกลักรุนเอื้อยนี่แหละพี่น้องเลยเนาะแต่กะ คือบทจวดบทเจียดปันดิน่งเ้ยเนาะสำหรับบาวพามีเนี่แบบมันมันแบบคันแต่หอาก็สูบไปนนทรลําพร,รเนจน,น,จ,นจนบุมีคนเบิง่งหมเลยโดยไม่<ด>หละคือเหตุเพลงตอนนี้เนาะก็ต้องทำใจน่อยนึงคะ<ด>นะเพราะว่ายอดวิวก็ววคือแบบ คือแบบยังโบสูงฮะนะแต่ว่าคั้นเพลงเฮามวนเพิ่นกับซีฟังเรื่อยๆอะลรเป็นกำลังใจให้เบิง่งให้เดอ้อพี่น้องเอ้ยอ้ายมักอยจูบผู้ใด,ดมักจูบหอยเนาะคือกับบ่าวพมี่อะไพี่น้องจูบหอยเนาะ <c oughs> นคือคือในชีวิตจริงเด้ซั่นอ่าชีวิตจริงบ่กะด้วยอ่าย่ำมีก็กินถ้าบ่มีก็บ่กินเห็นบ่อันนี้หอยเด้เนาะหอยจูบเด้พี่น้องเอ้ยด้วยการโดนก็กินเทื่อนึงพี่น้องเลยเนาะด้วย กะทีลักลักกะกินอยู่พี่น้องเออเนาะโด้วยแต่ว่าหอยอื่นๆกะกินอยู่พี่น้องเอยเนาะแต่กะแซ่บสุดก็คือหอยจูบเนาะพี่น้องเพราะว่าบ้านเท่าในส่วนลายพอจะกินหอยจูบเนาะแม่นเมนมีเด้เป็นหอยแมงผูหอยแขงหอยนางลมนี่มีเนาะโอ้แสดงว่าก่อนที่แบบว่าคิดที่จะให้อาจารย์ผลแต่งเพลงเพลงนี้ขึ้นมานี่ในส่วนตัวเจ้าของกับเป็นคนที่หมักกินบอกเมนเมนก็หมักอยู่พี่น้องเป็นคนที่หมักกินหอยเนาะอันนี้ที่ไปที่มาของเพลงเพิรนพี่น้องเลยกับเพลง คำซับเนี่คือความหยาบคายเนาะดยเมนาบ้านเฮากับแปะเสรวะมักหอยเนาะเพื่อแต่วลามาฟังรวมๆแล้วเลยก็เป็นเพลงค่ายคือเสาสองแรงสองเลยเสารสองแรงสองซื้อเพลงจะเพื่อแต่ว่าในเนื้อหาจะโบเพื่อเมนคือคอมเก้มเลยก่อนไปเหตุวยการงานเมนเมนเสารสองแร่งสองได้เมียงามเลยตรงหาเงินกิ่งประมาณนี้เลยอันนี้คือความจริงเนาะเลยอลไก็ต้องหอมแก้มก่อนจะออกไปเฮือนนะ จังมีกำลังใจเค็ดเวียองคิดงานเป็นยังสิ่งใมาคอยจูบนี่แหละแมนแมนอะไรเมื่อกี้มาพ่อกันเนาะสาวลรพอนกะสีตื่นเต้นในแน่หนึงพี่น้องไงดีใจเพราะว่าสองวันแล้วเนาะทสีบอกโบนิพ่อกันนอสสารพอนกะหดน้ำเพื่อนน้ำซานเนาะบบติภัยแหละพี่น้องเอ้ยเนี่เพื่อจะได้ไปบอลหนึ่งกะบ่ง่ายได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าต้องได้ซอยเวียดครอบครัวน้ำนะทั้งครอบครัวกะ คือเห็นนะเนาะบ่าวพมีเนาะกับคนโบราณนะก็ต้องได้ซอยเวียกกันพอเมกอนจึงสิได้ไปเวียกงานทางอื่นไปน้ำกันเนาะเมย์ป่าลุงกะอจึงได้ซุ้มเผาสิทายคลิปไดกระเบิื้องไฮเด้อพี่น้องเลยเอาคลิปใดลงกระยกลงลุ่มได้ลูกซอนนะสารลำพอนเลยคือกันเลยเนาะโดยส่วนนี้เป็นคือกันเลยสามสามคลิปพี่น้องกับโบได้เรียนหนึ่งพี่น้องเลยเนาะแม่นบันนี้เรียนหนึ่งนี่เท่าไรพี่น้องเลยเนาะเรียนหนึ่งนี่ต้องเอาห้าจะาโบได้เต็มเด้อ โดยเฮาก็บ pues ่ได nah, ้เต uh, ็ม no? พี่น้อง YouTube นี่เพิ่นสิฮัก30%เนาะโดยแม่นแหละบ่หมี่นี่ใส่ตีน้ำมันรถอ่าขับรถไปหาสารลําพรเนาะพี่น้องสมมุติว่า40กิโลได้ฮอดเลียนนึงโยไปทํา่อันนําบอกะอ่าในกระเป๋านี่แหละเนาะพี่น้องเนาะมันอันนั้นไดพี่น้องเอ้ยน้มกน้มันเนาะแต่กบามือพี่น้องเอ้ยจังได๋กไปนํากันคือเก่าเด้อเนาะบ่ได้บ่ได้เคียโดยบ่ได้เคียได้ากันเด้อพี่น้องเอ้ยไปนํากันคือเก่าโดย้ก อันฝากเอฟซีเนาะพี่น้องว่าจังไห้ชุ่มเฮานี่เฮ็ดคลิปแบบใดเนาะแล้ที่เอฟซีที่ว่าหมักเบิ่งเนาะเป็นงงงไม่เลือกไปหาขุดกระปูขุดกบเนาะพี่น้องกับคอมเมนต์มาบอกเนาะพี่น้องถ้าว่าจะเห็นบ่พะมีกับสลัดกทุกคลิปเนาะสรรเนาะโดยแม่นเมนกระเซยคอมเมนต์ให้ในเด้อพี่น้องเอ้้ยอพี่นงเนาะ หลักๆก็คือให้กำลังใจเนาะโดยคอมเมนต์เราได้ก็ได้พี่น้องไอคอนเดียว่าโบโบด้โบห่ายกันแม่นได้เด้พี่น้องโดยขอบุญขอบคุณที่ว่าเสียเนาะพี่น้องขอบุญขอบคุณอิลีโดยแม่นซึ่งในกำลังใจเพื่อนหลายแบบตื่นตันใจเนาะดูเลยเพื่นโยกเข้าที่ว่าเข้าแบบคือเฮากะยิ้มไปเด้เฮามีความสุขได้เวลาเพื่อนคอมเมนต์มานะทั้งตอบเมนไปแล้วก็ยิ้มไปน้ำโดยอะไรคือแบบนี้แหละนี่มาแต่เศร้าโ่พี่น้องแบบ อมาเห็นเบิ่งโทรศัพท์เนาะเบิ่งโทรศัพท์แล้วเห็นเพิ่นคอมเมนต์อเมื่อนี่นะเพิ่นที่คอมเมนต์บ่เห็นสาวลำพอนเนาะประมาณพวกกระตี้ก็เปิดคลิปก็สิบอกเพิ่อนเราได้ว่าอันสาวลำพอนเพิ่นมานำลังเด้อหรือว่าคาเวียโดยเนาะสำหรับเอฟซีพันแท้พี่น้องไม่เนเมนต้องบอกเพิ่นก่อนอันคือเอฟซีลลายทานทันงหลาเพิ่นกระเข้าใจผิดเนาะเพิ่นก็ว่าเฮาผิดกันบ่อีหยังสินะเป็นหยังคือบ่ไปน้ำกันคือเก่าเพราะว่าระยะทางเฮามันกัไกลกันพี่น้องเอ้ย การวางสไปนํากันตลอดกับบังเถื่อเนาะคือบ่พอมีวางสาวรำพอนบ่วางหนงสีนะกับบ่ได้ปลน้ากันถึงมาเลยต้องเท้าฮะอุกตะตึกได้พี่น้องได้แต่ตอนแรงเนาะเพราะว่าโดยเสร็จกันปกติแต่ว่ากับบ่ได้ทามาเมื่ออื่นทำสีปไซส์เพราะว่ยันท้าเวียกเนาะต้องมืาออื่นเศร้าได้พี่น้องบดพี่ไผ่พี่น้องเวียกไผยงานมันเนาะโดยเมนล้นนั่นแหละพี่น้องโดยกระสุนซนไปตรงกลางพี่น้องเน ก็เอามาเดินเดินมามาซ้ายนี่เนาะสมมุติว่าบอพมี่โกขึ้นพี่น้องไอคลิปไปดั้มคลือกับพ่อได้ยู่กันเถอะเนาะเมนเมนกันมากเลยคือตอนนี้เนาะอันวิวเฮาสองคนกับสอยแชร์ให้กันเลี้ยซูชีกันด้วยแต่ว่าพอมีกับสิขึนไปก่อนนี่เพราะว่าผู้ติดตามเพิ่นกันหลายกลัวนะโดยแต่ว่าเฮากับ่อยอันแชร์ให้กันนะดยอันหกหมื่นนะเด้พี่น้องเออเนาะหกหมื่นถ้าคนเบิ่งฮอดคลิปเอาตอนนี้ทอาได้แล้ว อ่ะมื้อนี้ล่าสุดเลยเท่าไหร่แล้วผลงานเพลงผลงานเพลงนั้โดย37,000พี่น้อง37,000เนาะกะยังสู้ผู้ติดตามบ่ได้เนาะเพราะว่าผู้ติดตาม60,000โดยเด้อพี่น้องเอ้ย้าว่า FC ลิ้นซ้ำแล้วจะบ่ได้วิวเนาะแต่มอนแม่นๆต้องกดออกกดออกลแม่นแล้วกะเริ่มใหม่โดยคือสารํพนี่เปิดป้าไว้เบิดคืนพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้คือสิบ่ได้ยอดวิวแต่ว่าจะได้ชั่วโมงเพิ่ม้สิมีโฆษณานํา พี่น้องแต่กับโบไลายหรอกเนาะโดยมีโฆษณาหน่อยหนึ่งราะว่าเป็นเพลงอะนะเพลในกระเบื้งองไฮเดรย์พี่น้องตอนนี้นะเกี่ยไม,ม่ก,กับประมาณสามคนงานเพลงอ่าน้ำตาไหลใส่เปลาทานโดยล้ำเพลินคนหักเปลี่ยนใจเลยก็อันนี้คือแนวทางแบบ,อก,กกบอกคฮักเถะนน้ำตาไหลใส่เปลาทานบอคนหักเปลี่ยนใจคนหักเปลี่ยนใจเป็นล้ำเพลินเบิดเลยได้อันนี้คือแบบว่าอันนี้คือแบบเป็นเพลงที่ซึ้งแต่ว่าเต้น เต้นได้ฟ้อนได้ด้วยแต่ตมีแต่นน้ำตาลาเซิร์ฟบอลท่า,ทานอะไรจังหวะแบบซ้ำซ่าอนนะะนแบบอ๋อด้วยอุ้ยอ,อ,อยากฟังดิเพลงเพลงแต่ว่ามันก็คือเสาอะนะจอมพร<ด>แต่ว่ามันกแบบดนตรีมันโจ,โจโนน๊ะโจ่นะนะดยคือเมอนเนนี่ขอฟังเสียงสดกันได้ดบ่มีอันเมทานหนึ่งบอกว่ามีเอ้ยเพิ่งจะถัดเสร็จมาส่วนตัวเพิ่นว่า โอ้ยแม่ได้ฟังอันเพลงลูกพามีหันม่วนแห้งคนนั้นสารพอลก็เลยบอกไปว่าอันเสียงสดเพื่อนนะให้ม่วนเม่เอ่ยว่าสั่นโอ้ยเนาะสั่งว่าได้จำนี่เนาะสิได้อยู่บ่คนบ่ได้นอนซ้ำพี่น้องเลยคำบ่ม่วนบ่เป็นยังบ่นะโดยบ่เป็นยังแต่ว่าที่แน่ๆหันเอยเสื้อว่าม่วนนะพี่น้องเคยเกียมมาอยู่บ่น้องหม่อมเลยวันนี้เนาะเพราะว่าเอยบอกแม่เพื้นไปแล้วเนาะพี่น้องอันห้องสดให้เพื้นฟังถ้าอันบ่ม่วนขอโทษเด้อพี่น้องเพราะว่า บ่ได้ซ่อมไม้รีพี่น้องเลยเนาะโดยเอาเพียงที่ถนัดกันโดยคือไม้จะอยู่พุ่นสสารพรคอยให้เจ้าความดีเด้อนี่คอยใดยเออเป็นยังเพราะว่าเจ้าเป็นคนห้องโดยเอาเลยบอเอาท่อนได้นะจะมักท่อนได้ที่สุดอ่าท่อนกลางตอนจังหวะขึ้นนะโดย โอ้ยเดยนังเดนังหอยไหลล้นไหลคนไหลมักหอยไหลล้นไหลคนไหลมักแต่คอยคักในใจแท้ๆก็อหอยจูบอยู่นองจึงเอาน้องมาซอยกันงมจึงเอาน้องมาซอยกันงมมันจึงมีอารมณ์หากันแนะนำ หัวยุ่มยามงมหอยเคียงคู่หัวยุ่มยามงมหอยเคียงคู่บอกขักนั่งอีกพร้อมส่ตาจ้องใส่กันแขนอันตั้นขันใส่นั่งห้อยแขนอันตั้นขันใส่นั่งห้อยเดี๋ยวมาเต็มกับมือมอบให้นางเอาไว้ใจของอายยังเป็นโสดอยู่ใจของอายยังเป็นสดอยู่จริงอยากสูวนอยากสูงงหอยนันสายกันงมหอยแล้วให้ขึ้นสูงเถียงหน้าล่างหอยมาดีๆสิต่อยหอยทั้งกลหน้ามนให้เจ้าตำเข้าเบื่อเอา พี่เกลือเื่องปรุงลงไปข้างหม้อให้ปดไวไวข้างหม้อให้ปดไปไวไอต่อยกนห้อยแล้วสิเอามันลงโดยสยังสดแด้หน่พี่น้องเลยมวนแหงถ้าว่าอยากฟังเต็มนิ่กดเข่าอันเบาพามีสันแนลด้พี่น้องเด้อเนาะไอหมักหอยจูบเนาะ ป้าบ่าวพามีอะไรบ่หลายยายห่างคอยหิวเข่าเดี๋วได้แบบนี้เจ้าทข้าวปุ่นเจ้านะน้องมองกันน้องมองกระฟังน้ำกันเด้อพี่น้องเลยลุงหน่อยเพิ่นไปไซน้อลุงหน่อยเพิ่นเลยบ่อกสารพัดเพิ่นเลยเข้าไปหาเพิ่นมึงดูก่ะโดยขึ้นไปหาป้าลุงเพิ่นก่อนพี่น้องเลยฮะแม่ก็ขึ้นน้โอ้ป้าป้าขึ้นน้ำกันคำคุ้นเฮือนใหม่พี่น้องเอ้ยป้าขึ้นก้อนแม่ไม่ให้ไม่ป้าขึ้นก้อน โดยสบายดีนะลุงเด้อโดยมาคำคุณเฮือนหม่ลุงหน่อยเพิ่นพี่น้องเ้ยหากเห็นลูกสาวโดยผู้จบผู้งามอรีลูกสาวเพิ่นกระไดพี่น้องเ้ยโดยบ้านฉัเมือเลยขออนุญาตอีกไม้หนึ่งเด้อยโดย คำคุณเฮือนใหม่เด้อพ่อรุงเด้อขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้ออยู่ดีมีแห้งโดยโสดมันโดยขอให้มีแต่โสดแต่ไสเด้อคำคุณเฮือนใหม่อะแล้วเราจะขอพรด้วยจะขอพรเด้อโดยวระสิบขีนแขนให้น้ำโดยผัดใส่อยู่ในบ่อเข่าไปในบ่อโอนยู้พระคอนอยู่ในบ่อโดยโดยปักเข่าไปในสันูกแขนให้เพื่อนน้ำก่อน เห็ดผักอะัลนี่เนาะมีพาควันนำเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องกันเด้อยสันเด้ออืมพาควันบนเห็ดนี่งามแท้นี่เนาะผ้ามีเส้นหัวแมนบ่อเปิดเพิ่นเห็ดเส้นเนาะเพิ่นส่างเห็ดเนาะไม่ป้าเนาะโดยโดยเดี๋ยวสิปลูกแคขนให้เพิ่นก่อนพี่น้องเลยเอาไซส์ผายได้ปะนี่ผายเอาอยู่นี่เลยบ่อ้ย แบบมันเลือกก็จะปลูกเด้ลูกสาวเพิ่นก็ผู้จบผู้งามแท้เด้พี่น้องเอ้ยปลูกให้ลูกน้อยก่อนเนาะเอาขวัญันไข่บ่เอาเอายังก็ได้ไข่ก็ได้เนื้อก็ได้เอาไข่่ ว่าวนาใดเน้อลุงน้อยเอ้ว่านี้เอาให้คนนี้ให้คนนี้เด้อลุงน้อยเอ้ยดีกดเข่ากดเข่าเด้อขวัญเจ้ามาโฮมเนาะมื่อนี้กับมื่อนี้กับมาคำคู้นเฮือนใหม่น้ำเด้อขอให้อยู่ดีมีแหงอยู่เย็นเป็นสุขเด้อลุงเด้อโดยขอให้มีแต่โสดแต่ใสเข้ามาโดย้วยออามันยืนมันยืนดูกกวาบวกเก่งปันไดด้วยเพราะเจ้าเราคอยให้เว่าบวกเก่งแล้ ผมใหป้าก่อนเนาะบ้านป้าป้าผมกต่งได้นู่บันยับขม้าหยับขม้าโฮมเก่าโฮมคนนำกันโดย ให้คนนี้ให้คนนี้เด้อดีกดเขา่ากดเข่าเด้อป่าเด้อขอนจะมาโฮมเด้อมื่อกี้มาคำคูณเฮื่อนใหม่นาค<ม>อห้อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นซุกเด้อป่าเด้อโดยสุขภาพทางกายกับคอห้แข็งแห้งไวๆเด้อโดยเป็นโรคกระเพาะกับคอห้เศร้าไวๆโดยมันเยินมันเยินโดยนาตั้งน้องสาวเพื่อนบนีน ลูกสาวหล่าได้เนาะโดยน้องมองลูกสาวหล่าผู้เอื้อยอ้คนอยู่ใกล้แล้ว่นบบได้มาบ่บ่อยู่อันนี้เอื้อยอยู่ใกล้แล้ว่นอย่วียงอยู่ใกล้แล้วคนบบได้มานั่งน้องสาวนี่อันผักเฮียนสาทิศบอสเลยเอยให้คนนี้ให้คนนี้เด้อดีกดเข่ากดเข่าคนจะมาโฮมน้องละเลยเลยวันนี้ก็มาคำคุณเฮือนใหม่นั่ง เยก็มีผายขาวน้องผูกให้แล้วก็การควันมาเต่ามาโฮมนำกัรมีไก่กลุ่มตัวหนึ่งเนาะโดยเอาไปหั่ไปเฮียนกับอให้เฮียนได้เด้อนางเด้อเฮียนกิ่งเสี้ยงได้เด้อแล้วก็ให้พ่อเมย์ได้พึ่งพาใเดินลงหล้เด้ออยดีนี่เงยเงีเหมาอนเงี้ยเือนยมมีวาลาย เอาไว้ก็น้ะลุงเนาะโดยยินดีนำเดลายดีใจนำเดลุงเด้อดีกว่าดีใจนำลุงป้าดีว่ามีเฮือนใหม่เฮือนงามให้อยู่ให้พักให้เศร้าแล้วโดยจะได้ควมหูซึกลุงซึกกว่าดีใจลายลุงหน่อยโดยทางผู้ใหญ่จะดีเปนซอยทางโดยผู้ใหญ่ฮันผู้ใหญ่หันอันผู้ใหญ่ทั้งใดหันไปลุงทั้งงานฮ่องกงทีมงานแบบเท่แบบพแล้วติ พ่อมเจ้ากันรู้มาดีใจลายด้ครอบครัวใหม่เพือนใหม่ประเทศไทยแล้วด้วยดีใจอะไรเนาะีใจตีโตแคนเดอตื่นเต้นเยแม่แล้วพนันอัูมันคันเงนเมื่อทุกคนอะสุกพาพแขงใหหลมไห้รวยเออเขบเจ็บก็ช่ได้เขาคอยย่าสมีเด้อรวยมรดกชาติโ้คุณไงที่ว่าเป็นซอยเรืออ้อยเป็นอยู่ดีมีแห้งน้องปูุ่งเนาะด้ คนมีส oh, ุขภาพแข็งแรงนะโดยอานุมานข้นยืนโดยอเ้ยกินข้าวกินน้ำล้วบ่อ๋โอโดยกินแล้วมือเศร้านี่ยังแต่ข้าวเที่ยงยังพันได้กินโดยเดี๋ยวน้องสิพาไปกินข้าวเด้ออ๋อโดยโดยว่าลงไปลุ่มนำกันเนาะ้องไปอ่ะไปรูงกินข้าวกินน้ำบ้านี้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สิได้กลับป้าเด้อลุงเด้อป้าเด้อโดยน้องสาวนำสิได้กลับป้าแล้วบัดนี้โดย อาหารกระแซบแซบ,บพี่น้องเย้ยอันข้าวปุ้นสีมือเบาพามีเนาะหลับหมูแซบลายโดยมนีก็มาฝากท่องคาบหนึ่งอยู่เพื่อนลุงป้าเพื่นพี่น้องโดยเอาจังได้ห่ากระสิกับป้าก้อนบดนี้อยู่ดีไม่แห้งเดอ้อโดยอยู่เย็นเป็นสุขโดยสบายดีโดยโอเคพี่นอ้องไอ้มนีสาวลำพนก็ได้เข้ามาที่เพื่อนซานของลุงหน่อยเพื่นพี่น้องโดยมนีก็มา,าห่วมยินดี กับลุงน้อยและกับป้าเพื่อนเนาะโดยมือวันนี้ลูกสาวเพื่อนก็มาน้าพี่น้องเลยลูกสาวเพื่อนกับพอดีพักเคียนเนาะก็มาอบอุ่นน้ากันพี่น้องเลยโดยตั้งแต่มือเ้านี่ก็คือซีมีลร้กุ้งไรคนอยู่พอดีสาวลพบก็มาตอนสวยเนาะแกคนเพื่อนก็เลยเมื่อป้าก่อนพี่น้องเลยโดยมื่อวันนี้ก็ดีใจน้ำเพิ่นหลายๆพี่น้องที่ว่าเพื่อนมีเพื่อนซานมีบนผักบนเสาแล้วเนาะ ก็ต้องขอขอบใจเด้อเนาะทางสะพานบุญเบาเท่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ล,ลายๆภาคส่วนแล้วก็ทางเมย์ใจดีอยู่ของโกงเนาะที่ว่าซอยเรือเขามาขอขอบขอบุญขอบคุณในลายเด้อเนาะอาจจังไในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อนะพี่น้องเอ้ยเผื่อเป็นกําลังใจสําหรับคลิปนี้กล็ลาแล้วเนาะขอบใจสบายดีสบายดี